มึงก็จะพยายามร้องเรียน แล้วอ้างประชาชน ตอนคนนิรนาม อันนี้เนี่ยเขาก็อ้างประชาชนว่าโอ้ยมึงไม่ทำสำเร็จหรอกเขาพูดถึงคนนิรนามว่าพวกที่มา ทำลายคนที่ถูกทำลายเนี่ยเป็นคนอย่างนั้นอย่างนี้เหมือนคล้ายๆว่าคนที่ ไม่ไม่ไม่สมประกอบหรือเป็นคนที่ซึมเศร้าเป็นคนที่เป็น ตาอย่างนั้นอย่างนี้เพื่อจะให้สังคมเห็นแล้ว สงสาร เมื่อสงสารก็แสดงว่าต้องเกลียดคนมากล่าวหา ดังนั้นก็มุ่งมาเพื่อจะทำลาย คนนิรนามไปด้วย นะครับ นั่นคือสิ่งที่เขาเกิดเกิดขึ้นที่คนนิรนามเขาพูดนะครับที่บอกว่ามีความพยายามที่จะมา มาให้คนส่งมาส่งคนมาหาเพื่อเจรจาเพื่อพูดคุย นะครับ แต่ไม่ต้องห่วงครับ คำพูดของคนนิรนามเขาบอกว่า ถ้ามึงไม่ผิด มึงอย่าดิ้น แต่ถ้ามึงผิด คนนิรนามจะกระทืบมึงให้จมดิน คำพูดของคนนิรนามนะครับนะครับ นะฮะ ขอบคุณมากครับห้าร้อยท่านนะครับนะฮะนี่แหละครับ นะครับ ตอนนี้ผมพูดไปแล้วสี่สิบเก้านาทีนะครับนะ ดังนั้นคนคนนี้นะครับมีมุมหนึ่งที่ ฟังแล้วพวกเราพวกเราสามารถแกะ ความปรารถนาของเขาได้ก็คือเขาเกลียดลุงพลมาก เกลียดจากใครใครให้เกียรติ มันจำเป็นต้องเกลียดกันขนาดนั้นด้วยเหรอ ถ้ามึงคาใจมึง มึงทำไมไม่เคลียร์ไม่ให้อภัย ลุงพลล่ะ สิ่งที่มึงทำไปมันยิ่งย้ำเตือนความเป็นตัวมึงมากขึ้นเรื่อยๆทำให้คนอาจจะไม่เคยเห็นว่า มึงได้มีนิสัยแบบนี้ทุกคนก็ได้รู้ ที่กูพูดนี่กูไม่บอกว่าเป็นใครนะคิดเอาเองนะ นะ ดังนั้นเรื่องนี้ ผมว่า สมควรแก่เหตุถ้าลุงพลป้าแตน จะผลิตซองขาวให้ ใครเห็นด้วยนะครับเรื่องนี้นะครับ ขอหัวใจรัวๆให้กับลุงพลป้าแตนอีกครั้งนะครับต้องสู้กับมัน มันจะต้องแสดงอย่างหนึ่งอย่างใดออกมาแล้วมันต้องเดินพลาดมันต้องเดินเกมพลาดนะครับ เห็นไหมครับพอเมื่อวานมันเงียบเลยครับ เพราะเจ้าหน้าที่ไม่ได้ไปเพื่อจะจับไปเพื่อจะยุติไปเพื่อจะสั่งให้หยุดเดิน ถ้าถ้ามีเจ้าหน้าที่ไปสั่งหยุดเดิน มันก็จะประกาศชัยชนะ ว่าได้ขัดขวางการทำบุญ ของลุงพลและก็ทีมงานได้ นะครับ นี่ฮะ เรี่ยไรคำว่าถ้ามีคนบอกว่าคนนั้นเรี่ยไรเนี่ย ให้ตรวจสอบว่าผิดหรือไม่ผิดทำอย่างนี้ผิดไหมเนี่ย อันนั้นเขาก็จะพยายามใช้คำนะครับว่าตรวจสอบดู ถ้าไม่ผิดก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าผิด ก็ต้องดำเนินว่างั้นนะครับ แต่ปัญหาคือสื่อมันเอาไปพูด ฟังแล้วก็คือ ทำให้ คนฟัง เข้าใจว่าลุงพลกำลังทำชั่วกำลังหากินกับศาสนากำลังเรี่ยไรเงินเพื่อเอาเข้าพกเข้าห่อ เป็นคณะบุคคลที่เป็นพวกมิจฉาชีพทันที อันนี้ผมว่าเสียหายรุนแรงมากต่อลุงพลป้าแตนและ เอฟ ซี ลุงพลล่าสุดเออนึกได้แล้วนะครับ ผมไปเห็น คลิป ของแอดชัย คลิปของแอดชัยเพราะการเดินครั้งนี้แอดชัยหายไปเลย ซึ่งเพิ่งไปถึงเพราะว่าแอดชัยเขาก็บอกแล้วสาเหตุที่ไม่ได้มาร่วมเพราะว่าอะไร แน่นอนนะครับทางนู้นก็ต้องมีคนดูแลนะครับ แต่ทุกคนก็อยากมาร่วมนะครับในที่สุด แอดชัยก็นะครับได้มาร่วมท้ายๆไปตามไป แล้วมีคนเอาเรื่องนี้ไปโจมตีไปหลอกควาย ผมไม่น่าพูดเรื่องควายนะเพราะว่าควาย เป็นสัตว์ที่ ที่ดีอ่ะดีกว่ามารควายดีกว่ามาร คือมันไปเล่นว่า แอดชัยถูกจับถูกควบคุมตัว เอ๊ะ เดิน แสวงบุญทุกคนเดินกับลุงพลทำไมต้องถูกจับอ่ะ ถ้าลุงถ้าถูกจับ คนที่ไปจับเนี่ยมึงมึงซวยแน่เลย มึงจะอธิบายสังคมยังไง มึงจะอธิบายสังคมยังไง เอาควายถูกแล้วอาจารย์ <laughs> ควายก็ควายไอ้ไฟ ไอ้ไฟ เอาไฟนี่กันนะนะครับ ควายถูกแล้วอาจารย์ <laughs> เออนะโอเค นะ เอออ้าว แต่ควายก็คือมันมีควายหลายประเภทนะนะครับควายแบบ ควายแบบมึนๆนะนะฮะ <laughs> นะครับแต่ผมรักควายนะครับ ตอนผมเป็นเด็กผมเลี้ยงควายนะ แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วมีแต่ควายเหล็กแล้วนะต่างต่างจังหวัดเรามีแต่มีแต่วัวเลี้ยงเพื่อขายนะครับสมัยก่อนผมเลี้ยงควายนะ นะครับเพราะว่าบ้านบ้านผมนะก็คือ เป็นชาวนา ควายนิสัยดีนะ นะครับ มันจะเชื่อฟังเจ้านายนะครับ พอผมเลิกเรียนมาผมก็ไป นะไป ไปเอาควายเข้าคอกนะครับแบบนี้นะนะครับในสมัยเด็กอู้นะครับแต่นั้นผมก็เห็นแต่ควายในมุมดีๆนะแต่ก็ไม่แน่นะอาจจะมีควายนิสัยเสียนะ <laughs> นะ รวมยอดจากที่โอนอ๋อในนี้มึกนะครับ อ่ะพวกพวกเอี้ยอาจารย์ <laughs> นะครับอะไรนะจะเหมาะสมกับคนเหล่านั้นนะ ไม่รู้จะตั้งฉายาอะไรครับไม่มีอะไรที่เลวพอที่จะเหมาะสมแล้วใช่ไหมเนี่ย นะครับ <laughs> นะอุ้ยคนเรานะนะครับคุณจินดาสวัสดีครับผมนะครับคุณ เมธวีนะครับสวัสดีครับนะครับ อ่านะครับ ดี เอช เอช นะครับแอดมิน ดี เอช มาแล้วนะครับอ่านะครับแล้วก็ มอบให้นะครับ เราจะใช้หลักการแบบนี้นะครับนะฮะ ทุกคนมาปุ๊บก็ให้เลยนะครับนะฮะ คุณสุชาตินะครับผมสวัสดีครับนะฮะ ตอนนี้ มันต้องเตรียมตัวนะครับ คนใดคนหนึ่งเนี่ยเพราะว่าผมได้ฟังจากขอบคุณนะฮะทีมทนายทีมทนาย อ่าทนายนง ที่ผมให้ฉายาทีมทนายนงทนายนงว่า เป็น นาลีขี่ม้าขาว นะครับ นาลีขี่ม้าขาวเพราะว่าแกมาปราบ แกมาปราบใครบางคนเข้า แกมาปราบใครบางคนเข้า มาปราบเงือบสัตว์เงือบสัตว์นะครับ แล้วแกเป็นคนห้าวหาญนะครับเหมาะสมด้วยประการทั้งปวงที่จะเป็นคนนำรบนำรบในช่องทางของกฎหมาย มีท่านทนายอุทัยเป็น ผู้อยู่เบื้องหลัง นะครับในการ เป็นภาพให้เราเห็นว่า ครอบครัวนี้มีแต่คนดีมีคุณธรรม แค่ภาพลักษณ์เราก็กินขาดแล้วครับ แค่ภาพลักษณ์เราก็กินขาด ท่านทนายสองคนเขียนว่าไปให้สุดหยุดที่ฮ่องกง <laughs> น่าจะส่งสัญญาณไปบอกใครสักคนว่ามึงอะไปให้สุดเลย หยุดที่ฮ่องกงนะ นะครับ อันนี้เราช่วยไม่ได้นะครับเราช่วยไม่ได้นะครับ เรื่องของใครของมันนะไปให้สุดอยู่ที่ฮ่องกงเพราะว่าสัปดาห์หน้าก็จะเข้าสู่ระบบแล้วนะ สภาทนายเขาก็จะเปิดแล้วเข้าสู่ระบบนะครับ ใครทำอะไรไว้ก็นะก็ เข้าสู่ระบบ อย่างงอแง อย่างงอแง นะครับ ส่วนอีกมุมมุมหนึ่งนะครับท่าน คนนิรนามก็จะ เพิ่มเลเวลนะครับ เมื่อได้ข้อมูลชัดแล้วก็จะไปกล่าวโทษ นะครับจะไปกล่าวโทษแล้วนะ นะครับ ร้องทุกข์กล่าวโทษนะครับก็คือการ มีหลักฐานมั่นใจรวบรวมตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว ไปสัมภาษณ์ไปพูดคุยกับเจ้าของบัญชีเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ มั่นใจแล้วแกจะทำเลเวลต่อไปก็คือ กล่าวโทษ กับคนคนนั้น ซึ่งล่าสุดนะครับ ย้ำอีกทีขั้นถ้ามาทีหลังนะครับเพราะว่าที่ผมทำ นะแล้วก็ให้เครดิตนะครับคนนิรนามนะครับเนื่องจากว่า คนนิรนามได้นำเสียงใครบางคนมาพูด ทำนองว่า รายงานหรือเขาเรียกว่าอะไรนะ เอามา เอามาประกาศให้ เอฟ ซี ตัวเอง รู้ว่า ดูสิครับคนพวกนี้คนพวกนี้มันทำคอนเทนต์ ดูสิคนที่เขาทำคอนเทนต์โจมตีเนี่ย แต่ละคนเป็นยังไงเขาก็พูดคนนั้นเป็นอย่างนี้คนนี้เป็นอย่างนั้นคนนี้ซึมเศร้า จนต้อง ไปเผาตัวเองที่นั่นที่นี่ คือ คือจะให้คนเห็นว่า ตนเองคือพระเจ้าตัวเองคือเป็นคนดีเลิศประเสริฐศรีนั่นแหละครับ แต่ ให้ให้แบ่งช่วงพูดด้วยนะครับ ให้แบ่งให้แบ่งถ้าคุณจะอยากเป็นคนคือในประเทศไทยเนี่ย ขอบคุณที่มีมีแกคนเดียว ที่อยากไปช่วยชาวบ้าน ที่คุณอ้างประชาชนประชาชนเนี่ย มีมึงคนเดียวเนี่ยมั้งนะครับที่วิ่งก่อนเลยที่จะไปช่วยชาวบ้านสองคนนี้ กูขอบคุณมาก เพราะการไปช่วยชาวบ้านสองคนนี้มันจะต้อง รับบริจาค คุณจะต้องแสดงให้สังคมเห็นว่าโอ้ยสองคนนี้ เรียกว่าน่าสงสารมากต้องขาดนั่นขาดนี่ ไม่มีต้นทุนทางสังคมอะไรไม่มีใครดูแลไม่มีใครอะไรเลยคุณต้องต้องแสดงแบบนี้ เพราะในสังคมเรายังมีคนมากมายที่มีใจบุญสุนทานอีกเยอะ เราเห็นว่าในสังคมไทยเนี่ยมีเรื่องแบบนี้เยอะ บางคนก็หลอก บางคนก็หลอกเช่นล่าสุด มีเรื่องนักเรียนที่บอกว่ายากจนน่ะ แต่ในที่สุดแล้วไม่ยากจนเป็นต้น ดังนั้นมันก็จะมีเรื่องราวให้สังคมต้องเรียนรู้อีกมาก นะครับ ในที่สุดแล้วนะครับ เรื่องนี้ โอ้แอสโซดาบอกว่าแอสโซดาง่วงแล้ว <laughs> เรื่องนี้นะครับทำให้เห็นว่า คนนิรนามเนี่ยไม่ได้มีเจตนาไปขัดลาภ ของคนสองคนที่มึงอ้าง นะครับ แต่ว่าคนนิรนามพยายามที่จะให้สองคนนั้น ควรได้เงินเต็มเม็ดเต็มหน่วย ควรได้เงินเต็มเม็ดเต็มหน่วยมึงรู้ยัง คนนิรนามเขาสงสัยว่า จนเขาไปตรวจสอบสอบถามเจ้าของบัญชี คุณมีส่วนรู้เห็นไหม คุณก็รับสารภาพแล้วว่า มีเงินเข้ามากกว่านั้น แต่มีการถอนออก แต่มีการถอนออก สวัสดีครับคุณณภาพรนะครับมาช่วยดูโอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะ มาถอนออกเขาสงสัยว่าถอนออกทำไม ส่วนนั้นถ้าถอนออกมีหลักฐานไหมว่าคุณเอาไปช่วยคนนั้นจริงๆ คือเขาสงสัยว่ามีการตกแต่งบัญชีเพื่ออะไร ดังนั้นอย่ามั่ว อย่ามั่ว คนนิรนามผมเห็นคนนิรนามเจตนาคนนิรนามทำเนี่ยผมเห็นว่าทำถูกแล้ว เขาไม่ได้ไปทำลายบุคคลที่คุณมาอ้างว่าดูสิพวกนั้นมาทำคอนเทนต์เพื่อทำลายคนแบบนี้ครับท่านผู้ชม ไม่ได้ผลหรอกมีแต่จะทำลายประชาชน นะกูฟังแล้วกู ของขึ้นนะ เฮ้ยเซนส์ในการรับรู้เรื่องต่างๆของแต่ละบุคคลนี่มัน มันไม่เหมือนกันใช่ไหม เซนส์มันเป็นปัญญาเป็นปัญญา บางคนอาจจะฉลาด แต่ไม่พยายามที่จะทำในสิ่งที่ตนเองรู้เนี่ย หรือพยายามที่จะรู้ว่ามีคนรู้แบบนี้ แต่ก็จะพยายามไปพูดอีกมุมหนึ่ง คนนิรนามบอกว่ามึงพูดไม่สุด มึงพูดไม่หมด คนนิรนามไม่ได้ ไปทำให้คนสองคนนั้นเดือดร้อนเขาไม่ได้แจ้งความเขาไม่ได้ดำเนินคดีกับสองคนนั้น เขาดำเนินคดีกับเจ้าของบัญชีเพราะคุณจะต้องมีการรับรู้บางอย่างแน่นอน เงินออกจากบัญชีไม่รู้ได้ยังไงและคุณรับสารภาพแล้วว่าเงินมันเข้ามากกว่านั้นจริงๆนี่คือประเด็น ถ้ามันเป็นหลักฐานอย่างนี้จริงๆมึงก็ตายสิ มึงก็ตายสิ ถูกต้องไหมครับ การแปลความการมีเซนส์ในการเข้าใจตีความแล้วก็เข้าใจเลยเนี่ยทำไมมึงหรือว่ามึงเข้าใจแต่ว่ามึงพยายามที่จะไม่เข้าใจ มึงไปอธิบายให้ใครฟังกูก็สงสารว่า มึงพยายามไปอธิบายยังไงแบบ ทำไมจึงไปอธิบายอย่างนั้น มึงรู้ไหมว่าสังคมไทยตอนนี้กำลังตื่นตัวการโกหกหลอกลวง การโกง มันมีเต็มไปในสังคมแล้วก็ทุกคนกำลังตื่นตัว เช่นเรื่อง นักท่องเที่ยว ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจ ไถเงินเนี่ย นี่คือสังคมกำลังตื่นตัวเรื่องนี้ คนดีกำลังหายาก คนชั่วมันมีมากขึ้น มุมมองของคนนิรนามกูฟังปุ๊บกูรู้รู้เรื่องเลย ใช่ครับ แอสโซดาบอกว่ามันโง่อะ มันน่าจะโง่นะมันไม่น่าจะฉลาดแล้วก็พยายามพูดเรื่องอื่นนะ โอ้โหฮะ สมแล้วที่ คนนิรนาม ฉะเดือดเลยครับ คนนิรนามฉะเดือดเลย เขาเรียกว่าแถ คนนิรนามบอก บอกมึงว่ามึงแถ คนที่ฟังมึงเนี่ย ผมเชื่อว่ามันจะต้องมีคนฉลาด เขา ดำเนินคดีในจุดที่เขาเห็นข้อผิดพลาดคือเจ้าของบัญชี และเจ้าของบัญชีก็ เห็นคนนิรนามเขาสัมภาษณ์ ก็ยอมรับแล้ว ว่าเงินเข้ามากกว่านั้นจริงๆแล้วการตกแต่งบัญชีนี้เพื่ออะไร มึงเอาเงินที่มันเกินมา จะไปให้คนเหล่านั้นน่ะถ้ามึงจะเอาให้มึงจะมาตกแต่งหาพ่อมึงเหรอ ก็ต้องดีใจโอ้ โอ้ขอบคุณมากเลยครับ การรับบริจาคครั้งนี้เพื่อช่วยคนนี้โอ้โหยอดสุดยอดเลยครับขอบคุณมากครับแต่ละคนใจดีมึงต้องแสดงความเห็นอย่างนี้ไม่ใช่ไปลบเอาเงินออกเอาเงินออก นี่คือสาระที่กูจับประเด็นได้ จากคนนิรนามเขาแถลงเขาพูด ทำไมกูฟังแล้วกูรู้เรื่องแบบนี้ นะครับ โอ้ตายแล้วเนาะ ดังนั้น นี่แหละครับคนนิรนามมั่นใจแล้วนะครับว่า แกบอกว่าถ้ามึงไม่ผิดมึงอย่าดิ้น แต่ถ้ามึง ทำผิด คนนิรนามบอกว่า คนนิรนามนี่แหละจะกระทืบมึงให้จมดิน ถ้าไม่ดิ้นถ้าไม่ผิดอย่าดิ้น แต่ถ้าผิดคนนิรนามไม่ไว้แน่ ส่วนบอกว่าใครที่อยู่ใกล้ใครที่รู้จักคนนิรนามนะครับ ช่วยไปพูดให้หน่อยช่วยไปพูดหน่อยช่วยไปพูดหน่อย พูดอะไรอ่ะ โอ้มึงรู้แล้วมึงเล่นกับใครกูเคยบอกนั้นแล้วบอกเงิบเอ้ยมึงรู้ไหมว่ามึงกำลังเล่นกับใครมึงเล่นกับอดีต ซี อี โอ ผู้ที่คร่ำวอด กับเรื่องเหล่านี้ หลับตาก็รู้ ซี อี โอ ท่านนี้ หลับตาก็รู้แล้วว่าแนวแบบนี้มันจะต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ถ้า ซี อี โอ คนที่นามเนี่ยครับไม่มีประสบการณ์อย่างนี้เนี่ย ที่จะมองออกเนี่ย คนนิรนามไม่ไปจับจ้องจับตามึงหรอก เพราะเขาอ่านเกมออก มึงไม่รอดเนี่ย เขารู้หมดเลยว่าคนจะทำอย่างนี้ต้องทำยังไงยังไงหนึ่งสองสามสี่ เขารู้ ดังนั้นเขาไม่ได้พยายามที่จะ ขัดขวางการช่วยเหลือคนครับ การช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยากนั่นคือเป็นสิ่งที่ดีของมนุษย์ แต่ที่คนนิรนามเล่นนี่ไม่ใช่เรื่องนั้น เขาจะดูว่า คนมีอาจจะมีคนมาอาศัย ให้ตัวเองได้ประโยชน์เขาจะดูเรื่องนี้ ที่มี ใครบางตัวนี่นะมีเอี้ยมีควายมีวัวมีอะไรเนี่ยนะครับที่พยายามที่จะมา บอกสังคมว่าลุงพลเป็นคนเลวลุงพลเป็นมิจฉาชีพด้วยความพยายามจะมาให้หรือกล่าวว่า เดินแสวงบุญเรี่ยไรเงินนั่นแหละครับเพราะว่าคำว่าเรี่ยไรชัดแล้วนะครับว่าคำว่าเรี่ยไรเนี่ยเป็นการบัญญัติคำนี้ไว้ เพื่อจะ ไม่ให้พวกมิจฉาชีพ นำไปทำมาหากินดังนั้นถ้ามึงกล่าวหาลุงพลป้าแตนเป็นมิจฉาชีพ เท่ากับว่ามึงมองว่า อ่ะ ถ้ามึงบอกว่าลุงพลคือ ใช้ศาสนาพุทธอ้างเพื่อเรี่ยไรเงินนั่นคือการยืนยันว่าคำพูดของมึงเนี่ย ใส่ร้ายลุงพลและคณะว่าเป็นพวกมิจฉาชีพ พวกหากินผิด โดยอาศัย ศาสนา ที่ไหนได้ เขาทำ อย่างถูกต้องเรียบร้อยแล้วก็คือมีคนไปติดต่อทางวัดมีคนบอกวัตถุประสงค์ที่จะเดินมา ถ้าลุงพลมีคนรักคนศรัทธานับถือลุงพลมากถ้าลุงพลทำแบบนี้ จะมีแรงจูงใจให้คนหันมา ร่วม โอนเงินเข้าบัญชีวัดมากขึ้น มัน แสดงว่าลุงพลมีเหตุทำให้คนทำบุญมากขึ้น มันก็ไม่ผิดไม่เข้าข้อเลี่ยไรสักข้อทนายหลายคนมาพูดแล้วไม่เข้าข้อเลี่ยไร พวกมึงก็เลยถอยกันกุดกุดกุดเลย แน่นอนครับ การกระทำกรรมบางอย่างทำแล้วมันสำเร็จแล้ว สำเร็จแล้ว ถ้ามึงประกาศอยู่ในช่อง YouTube ก็จะเจอคำว่า หมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา หรืออาจจะเล่นพรบคอมพิวเตอร์ก็ได้ แล้วแต่ว่าอันไหนจะให้โทษแรง <laughs> นะครับ ส่วนช่องสื่อข่าวนะครับมึงก็เตรียมตัวไว้ เวลามึงจะทำอะไรต่อไปเนี่ย บก.มึงตรวจหน่อย คนจะอ่านข่าวเนี่ยมันต้องผิดตั้งแต่บก.ถูกต้องไหมครับใครเห็นด้วยกดหนึ่งฮะ บก.มึงจะให้ใครไปนั่งอ่านข่าว เลอะเทอะไม่ได้ มึงพูดได้ยังไงว่าโอ้ยคณะลุงพลเดินไปนะครับ ทำอ้างว่าเพื่อจะเดินแสวงบุญครับแล้วก็ได้เรี่ยไรเงินขณะเดินทางด้วย อ้างว่าจะไปช่วยวัดเรี่ยไรเงินมึงโดนไปเรียบร้อยแล้วครับเทปนั้นมึงเถาะ มึงคงลบไม่ทันแล้วล่ะ เรียบร้อยหอยขม <laughs> เรียบร้อยโรงเรียน ลุงพลเรียบร้อยแล้วมึงเรียบร้อยโรงเรียนลุงพล มึงเรียบร้อยโรงเรียนโคกหนองนาเรียบร้อยแล้ว เวลาคิดอ่าเวลาจะทำอะไรให้คิดมากๆอย่ามาคิดมากเมื่อทำผิดไปแล้ว มึงจำคำนี้ไว้นะ แต่ถ้ามึงอยากเป็นมหามารคู่กับลุงพลในการสร้างบุญบารมีบุญเนี่ย ลุงพลยิ่งสร้างมีแต่คนรักมีแต่สิ่งที่ดีเกิดขึ้นกับเขามากมาย มึงก็จะต้องเลวขึ้นเรื่อยๆถ้ามึงยังอยากตีคู่กับลุงพลเนี่ยมึงจะต้องเลวแบบ ไม่มีดีปนเลย แม้แต่ขนเม็ดทรายมึงก็ไม่มีดีปนมึงจะต้องเลวขนาดนั้น มึงจะได้ ควรคู่กับผู้มีบารมีแห่งความดี มิฉะนั้นมึงก็ เรียบร้อยนะในในเรื่องกรรมนะ แต่ในเรื่องทางโลกมึงจะต้องโดนดำเนินคดีด้วยแน่เพราะว่าในทางโลกเขามีคำว่า เสรีภาพ สิทธิ์กับเสรีภาพ นะครับ เออเนี่ยเห็นคุณสมบูรณ์นะจะไปเรียกทำไมนะครับ นะครับ เพราะว่า ทางวัดเขาไม่ได้ ไม่ได้ อ่าไม่ได้ขัดสนอะไร เขามีแต่ร่วมทำบุญเออใช่ฮะ นะถูกต้องนะถูกต้องนะครับ ทางวัดเขาเพียบพร้อม แต่ด้วยศรัทธาของศาสนาพุทธนะครับ ก็จะเป็นการศรัทธานะในมุมมองของชาวบ้านว่าอยากไปทำตรงไหนอย่างไรนะครับ คุณบังอ้อน คุณสุภาพพรอ๋อแอด ดี เอช เอส นะครับในทักทายนะครับคุณยา คุณยาโนไทยครับคุณยาโนไทยคุณคลินิกนะครับ นะครับ คุณยายหลานแฟมิลี่อ่านะครับ คุณคนสู้ชีวิตคุณแอนนาบอกว่าเห็นคุณธนันบอกทางวัดประกาศชื่อคนที่ร้องเรียน คณะลุงพลว่ามันให้อ่าไม่ให้เข้าวัดเหรอคะสาธุขอให้เป็นจริงอ๋อ นะครับ ก็ดีนะ คือทางวัดเขาจำหน้าคนนั้นได้ไง มึงทำให้ประธาน มีอารมณ์ <laughs> ไอ้นายพันเนี่ยมึงทำให้ประธานจำหน้ามึงได้ ดังนั้นมึงอย่าให้ท่านประธานเห็นหน้ามึงอีกนะ มึงได้ ถูกจับส่งไปหน่วย สองสี่แน่นะครับ นะฮะโอ้โหนะฮะโอ้นะขอบคุณมากครับตอนนี้ผมขึ้นได้หนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับขอบคุณนะครับทุกท่านที่มาช่วยกันดูให้อาจารย์นะครับ อ่าก็ตอนนี้ยอดไลค์ก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ นะครับนะฮะ ขอบคุณทุกท่านนะครับได้เวลาเนาะนะครับ ก็เผื่อจะมียูทูบเบอร์ท่านอื่นขึ้นมากมายนะครับก็ฝากไปดูฝากเป็นกำลังใจนะครับผมนะฮะขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับวัดคือเขตอภัยทานชาวพุทธสามารถเข้าไปทำบุญได้ทุกคนยกเว้นพวกมารใช่ครับมารมัน มันเข้ากับบุญไม่ได้ เพราะมันถูกสั่งมาให้ทำบาป มารจึงไม่เข้ากับบุญมารทำบุญไม่ขึ้น มารทำบุญไม่ขึ้นนะนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับขอบคุณแอดมินที่น่ารักทุกคนนะครับทั้งแอดมิน ประจำแล้วก็แอดมิน ชั่วคราวแต่ละวันนะครับที่จะผลัดเปลี่ยนกันไปนะครับขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะแล้วเจอกันใหม่ครับว่ามีประเด็นใดบ้างนะครับถ้าอาจารย์ขึ้นก็ นะครับหวังว่าท่านจะมาชมมาให้กำลังใจตลอดนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันใหม่ครับ จริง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 เงิบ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  มึงโป๊ะแตกจนกูไม่รู้จะใช้คำไหนแล้วนะ ซุปเปอร์เงิบ อภิมหาเงิบ อภิมหาเงิบอมตะนิรันดร์การในการเงิบโอ้ยตายแล้วนะมึงยังจะอยู่ต่อไหมเนี่ย กูถามตรงๆว่ามึงยังจะอยู่ต่อไหมเนี่ย มึงยังจะเคียงคู่เพื่อ ขัดขวางลุงพลต่อไหม <laughs> นะโอเคนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับผมนะครับ